วันก่อนพี่สุภชัยเคยใช้คำว่าอะไรนะ
เอ่อ
เออ
จากชัดเจนสู่ confirm รออย่างเป็นทางการ
โอเคจากชัดเจนสู่
อ่า
confirm
ครับ
รออย่างเป็นทางการ
ครับ
ฉะนั้น
อือฮึ
วันนี้ถ้าเอาคำนั้นมาใช้กับกรณีนี้
ครับ
ก็คือในส่วนของครม.อนุทินหนึ่ง
อ่า
วันนี้ confirm แล้ว
confirm แล้ว
นะ
ครับ
รอ
อ่าฮะ
อย่างเป็นทางการ
ใช่
อีกขั้นตอนหนึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายแต่ไอ้ confirm ตรงนี้ก็ถือว่าผ่านด่านสำคัญนะ
อือฮึ
คือก็เป็นที่รู้กันแหละว่ามันเป็นด่านหิน
<laughs> ใช่
เนื่องจากก่อนหน้านี้มันก็มีการเซตบรรทัดฐาน
ครับ
อะไรกันไว้ต่างๆนานาเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะ
อือฮึ
เรื่องของจริยธรรม
<laughs> จริยธรรม
ถ้าจะพูดภาษาชาวบ้านเนี่ย
<laughs> ครับอืม
แทบจะไม่ต้องทำมาหากินอะไรกันละ มาตีความจริยธรรมเนี่ย
<laughs> ใช่โอ้โห
ซึ่งมันกว้างกว่ามหาสมุทรแปซิฟิกอีกนะ
<laughs> ใช่ใช่
เออ
<laughs> ครับ
โอเคแต่ก็ถือว่าผ่านด่านหินสุดๆมาแล้ว
อ่า อืม
นะฮะรายชื่อคณะรัฐมนตรีอนุทินหนึ่ง
ครับ อืม
ภายใต้การกุมบังเหียนของนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลจากพรรคภูมิใจไทย
ครับ
ในส่วนของการตรวจสอบคุณสมบัติกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อือหือ
ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
ก็มีการนำขึ้นทูลเกล้านะครับแล้วก็รอการโปรดเกล้า
อ่าใช่
หลังจากนี้
ครับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นหน่วยตรวจสอบคุณสมบัตินะพี่สุภชัย
อือหือ ครับ
มีทั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
อือหือ
อัยการสูงสุด
ครับ
กกต.
อือหือ
เลขาครม.
ครับ
สำนักงานศาลยุติธรรม
อือหือโอ้อัน
ห้าหน่วยงาน
ห้าด่านห้าด่านห้าหน่วยงาน
ที่เป็นทางการนะ
อ่าที่เป็นทางการ
แต่ว่ากันว่า
ครับ
ที่มันเป็นด่านหินสุดๆจริงๆเนี่ย
อ่าฮะ
มีอีกประมาณสองหน่วยงาน
อีกสองรายงานเดี๋ยวโอ้โห
ที่อาจจะไม่จำเป็นต้องมีชื่ออย่างเป็นทางการ
<laughs> เออ
นะซึ่งจากการตรวจสอบเนี่ยตามรายงานข่าวก็ระบุว่าไม่พบรายชื่อใดที่เป็นปัญหาในเรื่องของคุณสมบัติ
ครับ อือหือ ครับ
พร้อมกับยืนยันนะครับในส่วนของนายกอนุทินว่าการทำงานของรัฐบาลจะไม่หยุดชะงักเนื่องจากรัฐมนตรีทุกคนที่ผ่านการคัดเลือกก็ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลที่ทำงานอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด
อ่า
นะฮะก็อัปเดตกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
รัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจนะฮะที่ถือเป็นไฮไลท์สำคัญมากที่สุดอันดับหนึ่งคุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาส
ครับ
ดำรงตำแหน่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังสอง
ครับ
คุณสุภจีสุธรรมพันธ์
อ่า
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ครับ
สามคุณอรรถพลฤกษ์พิบูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
ครับ
คุณพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม คุณชัยชนกชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมอันนี้ ดี อี เอส
ครับ
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ คุณธนกรวังบุญคงชนะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและคุณอรรถกรสิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
อือฮึ
พร้อมกันนี้เนี่ยปรากฏชื่อคุณวรภัคธัญวงศ์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
ครับ อืม
ชื่อนี้น่าสนใจ
ครับ
เอาล่ะนี่ก็เป็นไฮไลท์นะครับสำหรับ กระทรวงสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจ
ครับ
โดยตรงนะ มีการส่งสัญญาณถึงการเดินหน้าทำโครงการคนละครึ่ง
อือฮึ
ทันทีนะฮะที่เริ่มปฏิบัติหน้าที่
ครับ
ก็เปิดเผยโดยคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ก็ได้กล่าวถึงความคืบหน้าในการจัดทำร่างแถลงนโยบายต่อรัฐสภาโดยขณะนี้อยู่ระหว่างการปรับปรุงให้สอดคล้องกับนโยบายของพรรคร่วมรัฐบาลแต่ละกระทรวง และก็คาดว่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ก่อนนำเสนอต่อรัฐสภาซึ่งก็จะแล้วเสร็จทั้งหมดเนี่ย ภายในไม่เกินเดือนกันยายนนี้ สำหรับนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลใหม่ พรรคภูมิใจไทยเนี่ยชูโครงการคนละครึ่ง
อืม
มาเป็นนโยบายเรือธง
ครับ
ซึ่งทางดร.เอกนิติว่าที่รองนายกและรมว.คลัง ก็ได้มีการประชุมและติดตามความคืบหน้าในประเด็นนี้อยู่อย่างต่อเนื่อง
อ่า นะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนี้นะครับ ก็ยังมีนโยบายที่นายกรัฐมนตรีได้ อ่า ให้ต่อที่ประชุม อ่า
สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
อ่า พึ่งเรื่องของราคาพลังงานที่มีแนวโน้มว่าค่าไฟเนี่ยจะสามารถลดลงได้ในช่วงของไตรมาสแรกของปีหน้า อีกทั้งยังให้แนวทางกับนางสุปจีนะครับ ว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในการแก้ไขปัญหาการค้าตามแนวชายแดน ด้วยการหาช่องทางการค้าใหม่ๆ รวมถึงการเชิญนักลงทุนนะฮะในโครงการ Thailand Plus One ให้ย้ายฐานการผลิตกลับมาที่ไทยนะครับ ส่วนนโยบาย สี่สิบ บาท รถไฟฟ้า สี่สิบ บาทตลอดวัน การดำเนินการจะเป็นรูปแบบของการทั้งมีการ
ของการตั้งเพดานค่าบริการ
อ่า ซึ่งก็เมื่อประเด็นเรื่องตั๋วร่วม สำเร็จเรียบร้อยแล้ว คาดว่าจะทำให้นโยบายดังกล่าวมีความเป็นไปได้ ผมว่าไฮไลท์ตรงนี้ฮะ รถไฟฟ้า สี่สิบ บาทตลอดวัน อ่า อันนี้ก็จะมีความแตกต่างจากเดิมนะฮะ
อืม
รัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย แต่นี้ สี่สิบ บาทตลอดวันนะครับ
อ้าวก็ถ้ามันได้ตลอดวันจริง
อืม
ก็โอเคนะเพราะมันทั้งไปทั้งกลับ
อืม <laughs> ทั้งไปทั้งกลับ อ่า
ก็
โอ้โห
ทหารสองกับขาละยี่สิบ
อ่า ก็
คือยี่สิบเดิมเนี่ยเขากำหนดเวลาคือสามชั่วโมง
อ่า สามชั่วโมง
ถูกไหมฮะจะขึ้นสายไหนสีไหนสัมปทานของใครใครเป็นผู้โอเปเรตได้หมดเลย
ในการต่อ อ่า ได้หมดเลย
ภายในสามชั่วโมง
ครับ
นะแต่นี้ถ้าบอกสี่สิบบาทตลอดวัน
อืม
เอออันนี้ก็ยังฟังดูเข้าท่าอยู่บ้าง
อืม <laughs> เขาก็ได้อยู่บ้าง เออ นะ
ทำไปเถอะ คือไอการจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจคือเพิ่มเงินให้คนเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลา
โอ้โฮ อืม อืม
แต่สิ่งที่ทำได้เลยคือลดค่าใช้จ่ายให้คน
อาใช่
ถูกไหมฮะนี่น้องๆในสำนักงานเรานี่บางคนค่าใช้จ่ายในการเดินทาง
ครับ อือฮึ โอ้โฮ อื้อฮือ
วันหนึ่งสองร้อยอย่างเงี้ย
อาใช่โอ้โฮรถไฟ
บางคนทำงานอยู่แถวนี้รัชดาสุทธิสาร
ครับโอ้โฮ
นู่นต้องไปหาแฟนแถวสุขุมวิท
เออโอ้โฮ
แล้วค่อยกลับบ้านอีก
อื้อฮือ
อ้าว
อืมโอ้โฮ
ใช่ไหม
ก็รถไฟไปอีกนะถ้าใต้ดินไปอีกโอ้โฮหลายบาทนะสามสิบสี่สิบบาทโอ้
นั่นแหละ
ครับ
น่าทำ
อืมทำเลย
แล้วมันจะทำให้เรียกว่ากำลังซื้อจากคนวัยทำงานเนี่ยมันมีเพิ่มมากขึ้น
ครับ อาใช่
ซึ่งคนวัยทำงานเนี่ยเขาพร้อมจะซื้ออยู่แล้วล่ะ
<chuckles> อาใช่พร้อมซื้อ
พร้อมจะกิน
อาใช่
ใช่ไหมถ้าลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ให้ได้เนี่ยผมก็เชื่อว่ามันน่าจะช่วยกระตุ้นในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย
ครับ โอ้ อืม
ได้มากขึ้นฉะนั้นโดยสรุปเนี่ย
ครับ
ห้าเรื่องเร่งด่วนของรัฐบาลอนุทินหนึ่งนะ
ครับ
ก็จะมีคือการเตรียมความพร้อมรับมือมาตรการภาษีนำเข้าสหรัฐและสงครามการค้า
อะฮะ
สองเนี่ยคือการส่งเสริมสภาพคล่องทางการเงินและการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของ เอส เอ็ม อี สาม การปรับโครงสร้างค่าไฟฟ้าเพื่อลดต้นทุนผู้ประกอบการ
อือฮึ
สี่ การรับมือผลกระทบจากปัญหาการค้าชายแดนไทยกัมพูชาและมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการ ห้า การบริหารจัดการผลกระทบจากการแข่งค่าของเงินบาท
อืม
อันนี้โดยสรุปนะ
ครับ
ห้าเรื่องเร่งด่วน
อา
ทีนี้ไปดูความเห็นนักวิเคราะห์สักนิดหนึ่ง
ครับ
เขามองอย่างไรต่อนโยบายทางเศรษฐกิจตรงนี้
อือฮึ
แล้วก็เซนติเมนต์ที่เกิดขึ้นอยู่ณขณะนี้
อ่านะครับไปดูกันที่บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีก่อนนะครับมีก็เปิดเผยนะครับความคืบหน้าของการทูลเกล้ารายชื่อของคณะรัฐมนตรีอนุทินหนึ่งนะครับถือเป็นการพัฒนาการทางการเมืองในทางบวกนะครับก็ส่งผลให้ตลาดกลับมาให้น้ำหนักกับการผลักดันมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับอีกครั้งหนึ่งอาทิเช่นนะครับคนละครึ่งกองทุนหมู่บ้านซอฟท์โลนเกษตรกรและนโยบายลดค่าครองชีพซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะช่วยในแง่ของหนุนในหุ้นที่อิงต่อกำลังซื้อจากฐานรากนะครับส่วนมาตรการด้านการท่องเที่ยวเนี่ยก็คล้ายกับเราเที่ยวด้วยกันก็จะเป็นผลบวกต่อภาคการท่องเที่ยวในประเทศขณะเดียวกันโครงการลงทุนขนาดใหญ่นะครับอาทิเช่นตัวของโครงการแรนบิดนะครับก็จะเป็นบวกต่ออุตสาหกรรมรับเหมาก่อสร้างสำหรับกลยุทธ์ในแง่ของการลงทุนนะครับก็เน้นนะครับหุ้นที่อิงกับการบริโภคภายในประเทศนะครับอาทิเช่น กลุ่มค้าปลีกนะครับก็แนะนำตัวของ ซี พี โอ ตัวของ บี เจ ซี ซี พี Extra กลุ่มการเงินก็แนะนำอย่าง เอ็ม ที ซี เค ที ซี นะครับกลุ่มรับเหมาก่อสร้างอันนี้ก็แนะนำ ซี เค Stecon ไอ ที ดี กลุ่มนิคมอุตสาหกรรมอมตะแล้วก็ ดับเบิลยู เอช เอ และก็กลุ่มท่องเที่ยวนะครับก็แนะนำ อี อาร์ ดับเบิลยู แล้วก็ Centel นะครับ
ขณะที่บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะฮะก็ระบุว่าจากการที่เมื่อวานนี้ดัชนีหุ้นไทยขึ้นมายืนเหนือระดับ หนึ่งพันสามร้อย จุด ก็ถือเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าหุ้นไทยอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นแต่อาจมีการสลับพักตัวลงมาบ้างนะครับเพื่อชะลอความร้อนแรงซึ่งก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับเนื่องจากทำให้นักลงทุนมีจังหวะในการสับเปลี่ยนหมุนเวียนหุ้น ในการลงทุนได้ ส่วนประเด็นประเด็นนะฮะที่ตลาดยังคงจับตานั่นคือการประชุมธนาคารกลางสหรัฐรวมถึงรายชื่อครม.ชุดใหม่และมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยแนะนำให้เก็งกำไรหุ้นขนาดกลางและใหญ่ที่มีการสร้างฐานใหม่ เช่นไทยออยล์นะครับ เอส ซี จี พี ซี พี Extra Minor International บี อี เอ็ม ดับเบิลยู เอช เอ ยู พี Bangkok Chain Hospital และตัวของ ไอ ที ซี ก็เป็นกลุ่มหุ้นที่คาดว่าจะมีจังหวะขึ้นสลับพักตัวให้นักลงทุนได้หมุนเวียนพอร์ตในรอบสัปดาห์นี้
อืม
อ่ะนี่ก็เป็นการประเมินของสองโบรกใหญ่นะฮะกรุงศรีกับทางบัวหลวง
ครับ อา ครับ
ต่อความเป็นไปที่เกิดขึ้นอยู่ณขณะนี้
อือฮึ
พี่สุประชัยเรื่อง soft loan ก็ดี
อา
ใช่ไหมเห็นข่าวเรื่องแบงก์ออมสิน
อา
soft loan แสนล้าน
อา ใช่ ที่เพิ่งออกมาล่าสุดที่มีการแถลงข่าวออกมาเหมือนกัน อันนี้น่าสนใจนะ Soft Loan ตรงนี้นะครับ
โอ้ยการเพิ่มเงินการเติมกระสุนให้กับคนเนี่ยมันเป็นเรื่องดีทั้งนั้นแหละ
โอ้โฮ อืมครับ
นะฮะคือก็ต้องบอกว่ามีแนวโน้มที่ดี
อา
นะ
ครับ
แล้วก็ขอว่าอย่าให้มันเหมือนกับในอดีต
อือฮึ
นะฮะที่ว่าซอฟท์โลนมาแต่มาแล้วมันไปไม่ถึง
อือฮึ อืม
มือของรากหญ้ามือของประชาชนจริงๆ
ครับ
ถูกไหมฮะมันไปถึงก็แบบ
อือฮึ
ตามพิธีพอเป็นพิธีอะ
อา ๆ ๆ ๆใช่
นะแต่ว่าก็ไปกังวลกันเรื่อง เอ็น พี แอล ไง
อือๆ
ก็กลายว่าซอฟท์โลนเนี่ยมันก็ไปตกก็คือเป็นการปล่อยกู้ต่อให้กับแบงก์พาณิชย์
อา
และแบงก์พาณิชย์ก็รู้กันอยู่แล้วทุกวันนี้คือเขาก็ต้องบริหารความเสี่ยง
เออ ใช่
มันก็ไม่ได้ปล่อยกู้ต่อลงมาที่ธุรกิจขนาดย่อมธุรกิจขนาดเล็ก
อืม
นะฮะมันก็ไม่ถึงมือประชาชนอีก
ใช่ๆ
มันกลายเป็นว่าสินเชื่อเนี่ยมันไปกระจุก
อือฮึ
อยู่แค่เฉพาะธุรกิจขนาดใหญ่
อา ใช่ๆ
ใช่ไหมฮะทีนี้มันก็เหมือนกับหัวไป
ครับ อือฮึ <chuckles> หาง
แต่หางไม่ตาม
<chuckles> หางไม่กระดิกตาม เออ
เออหัวมันก็โตขึ้นเรื่อยๆไอ้หางนี่ก็รีบลงรีบลงทุกวัน
อา ใช่ๆ <chuckles> อา ใช่ นะครับ
นะฮะก็
อือฮึ
ดีฮะเป็นนิมิตหมายที่ดีก็ขอให้ตัว
อือฮึ
soft loan อย่างเงี้ยมันมันถูก inject เข้ามาในระบบได้จริงๆนะแล้วก็ให้มันทั่วถึงมันก็จะเป็นปัจจัยสำคัญในการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจขึ้นมาได้เป็นอย่างดี
อืม อา อือฮึ
นอกเหนือจากกรุงศรีกับบัวหลวงเนี่ยมีทาง
ครับ
ซี แอล เอส เอ ที่เขาก็สรุปสถานการณ์แล้วก็ประเมินทิศทาง
อือฮึ
ของ เศรษฐกิจไทยนะฮะ
ครับ
ต่อเนื่องในช่วงหลังจากนี้ โดยเขาก็ระบุโฟกัสไปที่เรื่องของกลยุทธ์ประเทศไทยนะหรือที่เรียกว่า Thailand Strategy ซึ่งมุมมองตลาดเนี่ยก็เน้นในเรื่องของเสถียรภาพและการปฏิรูปขณะที่นักลงทุนเองก็เริ่มที่จะกลับมามีความเชื่อมั่น มากยิ่งขึ้นนะครับท่ามกลางความคาดหวังในเรื่องของการปฏิรูป ทั้ง ซี แอล เอส เอ เขาระบุว่าได้มีการพบกับนักลงทุน สิบ รายนะครับในงาน Investor Forum ที่ฮ่องกงช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็มีประเด็นสำคัญที่ได้หยิบยกมาพูดคุยนะครับถกเถียงกันก็จะมีเรื่องอย่างการเมืองของประเทศไทย
ครับ
นโยบายรัฐบาลแนวโน้มการบริโภคแล้วก็มีการเฉพาะเจาะจงไปที่หุ้นที่เกี่ยวข้องกับการอุปโภคบริโภคโดยตรงนะ
อ่าฮะ
อย่างหุ้น ซี พี เอ็น ซี พี All ซี พี Extra รวมถึงตัวของโอสถสภา
ครับ
ขณะที่ ซี แอล เอส เอ ก็ระบุว่านักลงทุนต่างชาติเนี่ยปัจจุบันยังถือหุ้นไทยในสัดส่วนที่น้อยนะครับแต่ก็พร้อมจะเพิ่มการลงทุนมากขึ้นเนื่องจากมองบวกนะฮะต่อความมีเสถียรภาพทางการเมือง อย่างไรก็ตามนะฮะนักลงทุนยังคงต้องการเห็นนโยบายเชิงโครงสร้างและการปฏิรูปที่จับต้องได้เป็นรูปธรรมเสียก่อน
อืมครับ
นะเบื้องต้นเขามองการเมืองมีเสถียรภาพมากขึ้น
อ่าใช่
แล้วก็อย่างที่เคยกราบเรียนท่านผู้ชมนะฮะอันนี้ด้วยความเคารพประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ด้วยบริบทด้วยโครงสร้าง
อือฮึ
นะด้วยอะไรต่อมีอะไรที่มันเป็นตัวกำหนด
อือฮึ
ความเป็นไปของประเทศเนี่ย
ครับ
มันก็ทำให้การเมืองมันกลายเป็นปัจจัยสำคัญเป็นปัจจัยนำอันดับหนึ่ง
อือฮึอืม
เป็นสารตั้งต้นแล้วก็เป็นตัวชี้วัด
อ่า ครับ
ของส่วนอื่นๆโดยปริยาย
อ่า
ฉะนั้นการเมืองเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
สำหรับตลาดหุ้นไทยงั้นนักลงทุนต่างชาติเขามองเฮ้ยการเมืองเริ่ม
อ่า อืม
ที่จะมีเสถียรภาพมี stability
ครับ
สูงขึ้น
อ่า
อ่าตรงนี้เขาก็เริ่มเกิดความอุ่นใจ
ครับ
ก่อนหน้านี้มองว่ามัน instability
เออใช่
ถูกไหมมันไม่มั่นคง
ครับ
มันไม่มีเสถียรภาพ
อืม
งั้นถอนการลงทุนก่อน
อ่า
ถูกไหมฮะทั้งที่จริงๆแล้วหุ้นไทยช่วงที่ผ่านมาต้องถือว่า
ครับ อือฮึ
มันถูกจนไม่รู้จะถูกถูกยังกับขี้
อืม <laughs> เออเออถูกถูกแล้วถูกอีก
ถูกไหมฮะซึ่งมันก็เป็นโอกาสนะแต่เขาก็มีความกังวลว่าถ้าการเมืองมันไม่นิ่งจริงๆหรือมันไม่มีเสถียรภาพขึ้นมาเนี่ย
เออ อือฮึ
ไอ้ที่ว่าถูกอยู่แล้วมันมีโอกาสจะถูกกว่าเดิมอีกซึ่งแล้วมันจะก่อให้เกิดผลเสียหาย
อา อือฮึ
ต่อการลงทุนของเขาได้แต่วันนี้ภาพเริ่มดีขึ้น
อานะครับแล้วก็เสริมในแง่ของการเมืองนิดหนึ่งฮะก็มีการประเมินนะครับว่าการที่รัฐบาลใหม่เข้ามาโดยการนำของคุณอนุทินเนี่ยและพรรคภูมิใจไทยเนี่ยจะเข้ามาช่วยในแง่ของการคลี่คลายทางตันทางการเมืองนะฮะแล้วก็สองในช่วงระยะเวลาหกในแง่ของการบริหารหกเดือนอันนี้ก็ก็มีสี่เดือนสำหรับเพื่อยุบสภาและอีกสองเดือนก่อนการเลือกตั้งเนี่ยอันเนี้ยเขาก็ยังมองว่ายังอาจจะยังไม่เพียงพอสำหรับในแง่ของการปฏิรูปที่ครบถ้วนนะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยคาดว่าจะมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจมาเร็วๆนี้นะครับโดยเฉพาะกลุ่มค้าปลีกที่จะได้รับประโยชน์อย่างที่คุณวาพูดถึงไว้อันนี้ก็เป็นส่วนที่เร่งด่วนนะในแง่ของการกระตุ้นเศรษฐกิจในเรื่องนี้นะครับนะฮะ
อืม มีการระบุถึงภาพรวมผลตอบแทนของตลาดหุ้นไทยนะครับเป็น quarter to date ก็คือนับตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย
อือฮึ ครับ
ถ้าไปดูตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยคือ SET Index โดยรวมนะ
ครับ
ก็บวกมาแล้ว สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ quarter to date นะฮะ
อืม อา
ก็จะถูกขับเคลื่อนโดยนะฮะกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ที่บวกขึ้นมาแรงถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นำมาโดย Delta Electronics
ครับ
ที่ก็บวกมาแล้ว หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
มีกลุ่มขนส่ง
อา
อันนี้ก็ขยับขึ้นมา สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ
ครับ
โดย เอ โอ ที มาแรง
อือฮึ
นะฮะอันดับหนึ่งบวกไป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่อันนี้ต้องหมายเหตุว่าไม่นับรวมการบินไทยเพราะการบินไทยเพิ่งจะรีซูมกลับเข้ามา สี่ สิงหาคม
ครับ
ขณะเดียวกันวัสดุก่อสร้างเนี่ยบวกไป สามสิบสามเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
การเงินบวกขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ปิโตรเคมีบวกมา ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อสังหาริมทรัพย์บวกมา ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค้าปลีกบวกขึ้นมา สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และพลังงานบวกขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็ถ้านับเอาเฉพาะเดลต้านี่
โอ้โฮ
ที่ราคาปรับตัวสูงขึ้นมานะฮะเออผมไม่แน่ใจว่าอันนี้ฟังดูแล้วมันเป็นความรู้สึกที่ดีหรือไม่ดี
อืม
เอาเฉพาะเดลต้าเนี่ยตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นมามีผลต่อดัชนี หกสิบ จุด
โอ้โฮ หกสิบ จุด โอ้โฮ มีผลตัวเดียวนะ หกสิบจุด อื้อฮือ
เออ
<chuckles> ครับ เยอะจริง
อ้าว
ๆ นะครับ
นะก็ในแต่ละกลุ่มที่ไล่เรียงมาเมื่อสักครู่มันก็ก็ถือว่า
อือฮึ
make sense นะคือมันก็มีเหตุผลอธิบายตัวมันเอง
ครับ
ใช่ไหมฮะอย่างอิเล็กทรอนิกส์ก็เดลต้า
อา
ก็ความต้องการในเรื่องของ เอ ไอ ทั่วโลกมันมีสูงขึ้น
อาใช่
นะฉะนั้นการใช้ไอตัวชิปอัจฉริยะอะไรต่างๆมันก็ต้องมีเพิ่มมากขึ้นนะฮะขนส่ง
อืม
อย่างที่บอก เอ โอ ที นำมา เอ โอ ที ก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นแม้ว่าจะยังรอความชัดเจนในเรื่องของการเจรจากับ King Power ในฐานะผู้รับสัมปทาน
อือฮึ
กิจการสินค้าปลอดอากรก็คือตัวตัวของ Duty Free เนี่ย
ครับ
ซึ่งก็จะมีการเจรจากันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายในช่วงเดือนตุลาคม
อืม
ก็จะชี้ชะตาและตกลงจะยังไง
ครับ อา
จะต้องลด
อืม
ค่าตอบแทนให้ King Power
อือฮึ
แต่ลดเนี่ยมันจะลดได้เท่าไหร่เพราะอย่าลืมว่าอย่างสุวรรณภูมิที่ King Power ประมูลไป หนึ่งหมื่นห้าพัน
อา
นะ
ครับ
เบอร์สองที่เขา
อือฮึ
ประมูลแข่งเนี่ยเขาเสนอมา
อือฮึ
แปดพัน
อา ใช่
ไอ้คำถามคือลดเนี่ยมันจะลดได้เท่าไหร่เพราะยังไงมันต่ำกว่า แปดพัน ไม่ได้แน่นอน
อืม ๆ ใช่ ไม่ได้ไม่ได้
ถูกไหม
ไม่ได้ นะครับ
อ่ะ
แล้ว
หรือกรณี
อือฮึ
ยังไงยกเลิก
เออ ถ้ายกเลิก อ้าว แล้วยังไง ก็จะเสียโอกาสในแง่ของตรงนี้ไปอีกกี่ปี กี่เดือน
เออ
เอ่อ ในแง่ของรายได้จากส่วนที่เป็น อ่า Duty Free ตรงนี้นะครับ อืม
คือประเด็นนี้เองเนี่ยมันก็น่าคิดแหละ
อือฮึ
ก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออก
อาใช่
สำหรับเอ โอ ที แต่ด้วยแนวนโยบายปัจจุบันเนี้ย
ครับ อือฮึ
ผมว่าราคาหุ้น เอ โอ ที ที่มันกระเตื้องขึ้นนะหรือเอางี้ก่อนราคาหุ้น
ครับ
เอ โอ ที ที่มันฟุบลงไปก่อนหน้านี้
อือฮึ
เนื่องจากนักลงทุนสถาบันก็ดีแต่ผมว่าหลักๆเนี่ยต่างชาติ
ครับ
เขาไม่เอาด้วยไอ้เรื่องที่แบบจะมีอยู่ๆก็มันจะมาแก้สัญญาหรือเอกชนผู้รับสัมปทานจะขอให้
อาครับ อืม ครับ
เอ โอ ที แก้สัญญาให้แล้วเขามองว่า เอ โอ ที เนี่ยมันถูกการเมืองแทรกแซง
อืมอืม
ก็เลยขายหุ้นทิ้งออกมาแต่ช่วงหลังเนี่ยเริ่มเห็นมีแรงซื้อที่นำมาโดยนักลงทุนสถาบันในประเทศก่อน
อา ครับ
ก็สืบเนื่องจากว่า เอ โอ ที เนี่ยเพื่อที่จะแก้ปัญหาทั้งหมดตรงนี้ซึ่ง
อือฮึ
ก็ไม่รู้มันจะแก้ยังไงนะ
อือฮึ
ถ้าไม่คิดนอกกรอบงั้นนอกกรอบก็คือวันนี้ต้องกลับมาปรับในเชิงโครงสร้างเลย
อา อา
ทำให้สัดส่วนรายได้ของ เอ โอ ที ไม่ต้องไปพึ่งพา
อือฮึ
รายได้ที่มันเป็น non aero อย่างพวกค่าตอบแทนสัมปทานต่างๆมากจนเกินไป
อืม ครับ อา
คือปัจจุบันมันแทบจะ ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่แล้วอ่ะ
เออใช่เพราะโดยเฉพาะไอ้เกี่ยวข้องกับไอ้ร้านค้าปกเนี่ยสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ
อืม ฉะนั้นแล้วโอ้โหสี่สิบหกอ่ะสี่สิบหก
เออ
สี่สิบเจ็ดอ่ะก็เกือบเกือบห้าสิบอ่ะ
อาใช่ อาใช่ครับ
ถูกไหม ฉะนั้นแล้วเนี่ยเพื่อเพราะก็ไม่รู้ไงจะไปแก้ปัญหายังไงเรื่อง King Power ก็ต้องปล่อยให้เรื่องราวมันดำเนินไปแต่วันนี้ปรับโครงสร้างเลย
อืม ครับ อา
นะก็มาเพิ่มสัดส่วนของรายได้ที่เป็น Aero มากขึ้น
อือฮึ
ก็ตรงนี้พอมันเพิ่มสัดส่วนที่เป็น Aero มากขึ้นนะสิ่งที่ตามมา
ครับ
หนึ่งมันลดความเชื่อมโยงกับการเมือง
อาๆใช่
ใช่ไหมฮะสองมันลดโอกาสในการที่จะต้องมีการปรับแก้สัญญาอะไรต่อมีอะไรที่มันอาจจะเรียกว่าไม่เป็นธรรมต่อตัวของ
ครับ อือฮึ อือฮึ
เอ โอ ที เอง
อาเออๆใช่
ถูกไหมซึ่งนักลงทุนเนี่ยโดยเฉพาะต่างชาติเขาก็มองสองประเด็นนี้เป็นหลัก
ครับ อือฮึ
นะว่าเอ้ยถ้ามันถูกแทรกแซงได้ถูกล้วงลูกได้แบบนี้
อือฮึ
นั่นคือ instability
อืมเออๆๆอาใช่ครับ
คือมันไม่มีเสถียรภาพ ถูกไหมฮะแต่ดูราคาหุ้นก็เริ่มจะตอบรับเป็นบวกมากขึ้น
อือฮึ อือฮึ
ผนวกกับการบินไทยนี่ก็ต้องโอ้โหต้องบอกมาแรงแซงทางโค้ง
เออ
ไม่รู้เอาอะไรมาบวกได้ตั้งขนาดนี้
เออใช่โอ้เข้ามาวันแรกโอ้โฮพุ่งกระจายมูลค่าการซื้อขายก็มาราคาก็วิ่งอะไรประมาณนั้นนะครับ
อ่าก็เดี๋ยวคงต้องรอดูงบในงวดถัดๆไปนะฮะว่ามันจะคลอดออกมาเป็น
ครับ
พี อี ratio เป็น พี บี วี ratio ของการบินไทยเนี่ยในระดับที่มันเป็นมาตรฐาน
อือฮึอือ
เนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่
อาครับ
นะ ส่วนวัสดุก่อสร้างอันนี้ผมว่าหลักๆมาจากพี่ปูน
อาพี่ปูนพี่ปูน
คือพี่ปูนเขาอยู่ในกลุ่มวัสดุก่อสร้างแต่ครึ่งหนึ่งของธุรกิจเขาเนี่ยทั้งเครือตอนนี้เป็นปิโตรเคมีและปิโตรเคมีมันดีขึ้น
อา อา
นะก็สอดคล้องกับหุ้นในกลุ่มปิโตรเคมีจริงๆที่ก็บวกขึ้นมาถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
กลุ่มการเงินก็ได้อานิสงส์มาจากเรื่องของดอกเบี้ย
อาดอกเบี้ยนะครับกลุ่มไฟแนนซ์ต่างๆวิ่งกันน่าดูเหมือนกันก่อนหน้านี้นะครับ
ค้าปลีก
อืม
อันนี้ก็น่าจะมาจากในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
อาใช่
ที่ก็จะเน้นไปที่เรื่องของการสนับสนุนเกี่ยวกับการบริโภค
ครับ
นะฮะอุปโภคบริโภคมากขึ้นตรงนี้ก็วิ่งมารับอานิสงส์
อืม
นะอย่างเช่นโครงการคนละครึ่งที่ได้พูดถึงไปเมื่อกี้
ครับ
เอ่อพลังงาน
อืม
พลังงานอันนี้ก็จะรวมไฟฟ้าด้วย
อา
ไฟฟ้านี่ก็ได้อานิสงส์จากดอกเบี้ยขาลง
อาใช่นะวิ่งขาลงแล้วก็เรื่องของราคาก๊าซเนี่ยปรับตัวลดลงในช่วงก่อนหน้านี้
อ่า ต้นทุนเชื้อเพลิง
ครับ
มันก็ลดลงนะฮะอันนี้ก็
อา
make sense เหลือไม่ make sense เนี่ยสำหรับผมมีอยู่กลุ่มเดียว
กลุ่มไหนฮะกลุ่มไหนฮะ
บวกมาตั้ง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อเออ
อสังหาริมทรัพย์
อา
ไม่ใช่อะไรนะขึ้นมาดี แต่ว่าถ้าให้หาคำตอบเนี่ยมันยังนึกไม่ออกว่ามันบวกขึ้นมาจากสาเหตุใด
ครับอา อืม อือฮึ
เอาล่ะก็มีข่าวว่าเดี๋ยวจะมีมาตรการช่วยเหลือ
อืม อือฮึ
เช่นลดค่าจดจำนองค่าธรรมเนียมการโอน
อา
นะแล้วก็อาจจะมีการพิจารณากฎหมายว่าให้เอาห้องชุดเนี่ยก็คือคอนโดไปปล่อยเช่าระยะสั้นได้
ครับ อือฮึ อืม
มันก็ดีแต่ผมว่ามันยังดีไม่เพียงพอ
อืม
เพราะด้วย inventory ที่มันเหลืออยู่ในปัจจุบันนี้มากกว่า หนึ่ง ล้านล้านบาทนะ
อือฮึ
ทั้งแนวดิ่งและแนวราบ
อา
คำถามคือมันจะเคลียร์ไอ้ก้อนนี้ออกไปยังไง
เออๆๆ
ถูกไหมเพราะถ้าเคลียร์ไม่หมดไอ้การจะไปพัฒนาโครงการใหม่มันก็ติดขัดมันจำกัดละ
ใช่ๆ โอ้โฮ อือฮึ อืม อาใช่
แล้วถามว่าไอ้ล้านล้านเอาคิดแค่ล้านล้านไม่ต้องไปคิดมากกว่านี้
อือฮึ
ดอกเบี้ยสัก หกเปอร์เซ็นต์ นั้นปีละ หกหมื่น ล้าน
อื้อฮือ แบกกันนะหกหมื่นล้านเนี่ยนะ
เอ้า
โอ้โฮ
ก็มันขายไม่ออกกับพี่สร้างมาแล้วพี่ก็ต้องแบกดอกเบี้ยไหม
โอ้โฮมันไม่มีรายได้เข้ามาแต่ดอกเบี้ยต้องจ่ายไปหกหมื่นโอ้โฮ
เออตรงนี้จะเคลียร์อย่างไร
เออๆนะครับ
ใช่ไหมฮะ ก็น่าสนใจนะคือถ้ามันทำได้
อือฮึ อืม
เอาไปปล่อยเป็นบ้านแบบเพื่อประชาชนในราคาถูก
อือฮึ ครับ อืม
ผู้ประกอบการก็ต้องยินยอมอยู่แล้วแหละนะฮะคือคือให้ความเป็นความสมัครใจใครจะเข้าร่วมโครงการ
อืม ครับอือฮึ
นะแต่ต้องไม่มีกำไรเหลือแล้วนะคือมันห้ามคิดมาจิ้นน่ะ
<chuckles> เออๆๆใช่
ขายที่ทุนหรือต่ำกว่าทุนนิดหน่อยแต่ถ้าไปเปรียบเทียบกับว่า
อืม อืมอา โอ้โฮ
มีเงินไปคืนแบงก์อ่ะ
อาๆๆใช่อย่างน้อยก็ มีมีเงินเข้ามาสักหน่อยแหละขาย
คือมันประหยัดดอกเบี้ย
เออใช่ครับ
ถูกไหมเออก็ว่ากันไป
อือฮึ
นะก็คงต้องฝาก ท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินนะช่วยดูประเด็นนี้
ครับ
แล้วก็ใครรู้ช่วยบอกที
อะฮะ
นะจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยว่าไอ้แนวคิดเนี่ยมันทำได้ไหม
ครับ อืมเออๆได้หรือเปล่านะครับอืม
นะฮะ ขณะเดียวกันถ้ามองในเชิงของสถิตินะเป็นข้อมูลในอดีตจากการเลือกตั้ง
ครับ
ก็สามครั้ง ที่ผ่านมา
อือฮึ
นะฮะปี สองพันเจ็ด สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบเก้า เขาบอกดัชนีเนี่ยมักจะบวก สองจุดสอง ถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วงก่อนการเลือกตั้งโดยค้าปลีกมักจะเป็นกลุ่มเด่น
อือฮึ
ขณะที่ ในส่วนของปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ ดัชนีหุ้นไทยเนี่ยติดลบไป หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ เพราะมองกังวลนะฮะเรื่องความเสี่ยงทางการเมือง และความกังวลต่อ รัฐประหาร
ครับ
ไอ้ตรงนี้ผมว่าน่าสนใจนะ
อือฮึ อือฮึ
คือการเลือกตั้งปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย
ครับ
สิ่งที่กังวลเนื่องจากว่ามันเป็นครั้งแรก
อือฮึ
ที่การเลือกนายกนั้นจะต้องใช้เสียงสวด้วย
อาๆๆใช่
มันไม่เหมือนกันในอดีต
อาๆๆครับ
ในอดีตพรรคไหนครองเสียงข้างมาก
อือฮึ
จากสส
อา
มันก็เพียงพอแล้วในการตั้งนายกรัฐมนตรีแต่ว่าการเลือกตั้งตอนยุคนั้นน่ะจำได้ไหม
อาใช่ อือฮึ อือๆๆใช่
คุณพิธานี่ก็ถูกเสนอชื่อสองรอบมั้ง
ใช่
ก็ไม่สำเร็จ
ๆไม่สำเร็จไม่สำเร็จ
หวยก็เลยมาออกที่
เออ
คุณเศรษฐาทวีสิน
อ่าใช่
พร้อมกับนี่แหละฮะก็เป็นที่มาของตำนาน
ครับ
เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดอะไรอย่างเงี้ยว่ากันไป
<laughs> อ่า
นะฮะถ้าฝั่งหนึ่งเขาบอกเฮ้ยไม่ได้หักเหลี่ยมนะให้เองทั้งสองครั้งแล้ว
อ่า อ่า
ก็เขาไม่เอาเองอ่ะ
อ่าอ่าใช่
ถูกไหม ก็ก็ว่ากันไปนะไอ้เรื่องนั้น
ครับ
<laughs> เราคงจะไม่ก้าวล่วง
อ่าฮะ
นะแต่เนี่ยเพื่ออธิบายท่านผู้ชมเห็นว่าคือพอมันเป็นการเลือกตั้งแล้วในส่วนของการเลือกนายกรัฐมนตรีต้องมีสวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครั้งนั้นมันทำให้ค่าสถิติเดิมอะไรต่างๆที่ใช้กันมาใช้ไม่ได้อีกต่อไป
ครับ อืม อ่าอ่าใช่ใช้ไม่ได้เลย
เพราะมันไม่ได้กำลังเอา Apple ไปเทียบกับ Apple แล้ว
<laughs> เออเออใช่
ถูกไหม
อืม
มันกำลังเอา มังคุดไปเทียบ Apple อย่างเงี้ย
เออเออเออ
มันคนละอย่างไง
มันคนละอย่างกัน
เพราะมันมีตัวแปรคือสว
อืม
ก็เลยทำให้ไอ้สถิติของปี สองพันยี่สิบสาม มันอาจจะเพี้ยนเพี้ยนไปหน่อยนะ
อืมฮึ
เออทีนี้มองไปข้างหน้า
ครับ
ทาง ซี แอล เอส เอ เขาก็ประเมินนะครับว่าการเลือกตั้ง ในช่วงประมาณไตรมาสสองของปีหน้า ก็เป็นความหวังนะฮะแล้วก็มีมุมมองบวกว่าจะช่วยหนุนตลาดได้นะเพราะมันก็กลับมาปกติแล้วนะ
ครับ
คือใช้เสียงข้างมากในสภาล่าง
อือฮึ
ทั้งนี้ ซี แอล เอส เอ คาดการณ์นะครับดัชนีหุ้นไทยณสิ้นปี หน้าเลยเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า จุด
อืมอืมโอ
ทำไมมันต่ำจังเลยอะ
้ โหห่างจากตอนนี้ไม่เท่าไหร่เองนะเออ
<laughs> นะ ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า จุดก็จะคิดเป็นพี
ครับ
อี ratio ที่ สิบห้าจุดสอง เท่า ก็ยังถือว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะครับ
ครับ
ของช่วงที่ผ่านมา
อือฮึ
เอ่อก็ย้อนหลังประมาณสัก สิบห้า ปี ซึ่งอยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดหก เท่าตรงนี้ก็คงจะประเมินจากนี่แหละฮะภาวะเศรษฐกิจที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน
ครับ
เอ่ออย่างไรก็ตาม นะ เอ่อมีหุ้นแนะนำ
อือฮึ
ที่เป็น top pick เนี่ย
ครับ
สำหรับ ซี แอล เอส เอ เขาแนะนำตัวบำรุงราษฎร์นะฮะ ซี พี All
อือฮึ
เอ่อ Central พัฒนาหรือว่า ซี พี เอ็น
ครับ
The Erawan Group เอ่อ Minor International นะฮะหรือว่า Mint
อือฮึ
แล้วก็ในส่วนของเมืองไทย Capital ก็คือ เอ็ม ที ซี ก็ระบุว่าก่อนหน้านี้เรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ยมันทำให้ตลาด under value
ฮะ
ฉะนั้นก็หลังจากนี้มีโอกาสครับที่อาจจะเกิดในส่วนของ พี อี expansion ก็คือการที่ พี อี มันจะขยายตัว ซึ่งถ้า พี อี ขยายตัวได้
อ่าฮะ
นะฮะไอ้เป้าหมายของดัชนีมันก็คงต้องถูกปรับสูงขึ้น
อ่า
กว่าที่ประเมินไว้ในปัจจุบันนี้นะครับ
ครับ
ก็มองว่านักลงทุนต่างชาติเริ่มจะกลับมามีมุมมองเชิงบวกต่อหุ้นไทยมากขึ้น ประเด็นหลักคือเสถียรภาพทางการเมืองนะฮะแต่อย่างที่บอกว่าคงต้องรอการปฏิรูปที่ชัดเจน โดยระยะสั้น นะฮะ SET เนี่ยได้แรงหนุนมาจากกลุ่มค้าปลีกและมาตรการกระตุ้นการใช้จ่ายส่วนกลางยาวก็ให้ติดตามการเลือกตั้ง
อืม
ในช่วงปีหน้า
อ่าอันนี้มองยาวไปถึงการเลือกตั้งเลยนะสำหรับตัวของ ซี แอล เอส นะครับ